สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เสถียรลงมือทำนะครับผม กินข้าวเช้า ตื่นเช้าขึ้นมาก็กินข้าวนะครับ ล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวแล้ว เราก็เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือเป็นการใส่หูนะครับ ใส่หูที่จะใส่ระบาย แล้วก็เย็บเป็นตัวมุ้งนะครับ อันนี้คือการเริ่มต้นของการเย็บมุ้งไก่นะครับผม นี่ครับ ก็เสร็จนะครับ อันนี้คือเป็นการใส่หูนะครับ พอเราใส่หูเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการใส่ระบายนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็เป็นการแล่นระบายนะครับ แล่นระบายเสร็จแล้ว ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นการเข้าโตนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ มาเข้าโตนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ว่าเย็บจั่งใดนะครับ วิธีการเย็บจั่งใดนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาโตนะครับ เข้าไปในจักรก่อน แล้วก็เอาจอมที่แล่นระบายใส่หูมาติดนะครับ มาติดไว้ แล้วก็ค่อยเย็บไปนะครับ ในการพับกีบนี่เราก็สิพับประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่ง แล้วก็ความยาวนี่เราก็สิประมาณจัก 3 นิ้ว 4 นิ้วประมาณนี้แหละครับ เป็นช่วงเป็นช่วงของกีบของกีบไปนะครับ แล้วก็พับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จนะครับผม กะว่าให้มันลงโตพอดีนะครับผม เป็นการเสร็จนะครับ เย็บมุ้งไก่แต่ละผืน เอา เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ต่อผืนนะครับผม ซึ่งใช้เวลาบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมาเย็บมุ้งไก่นะครับ ในการเฮ็ดงานของผมนะครับผม ถ้าผู้ใดชอบ ผู้ใดมัก ก็กดไลค์กดแชร์กับช่องของผมให้เด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ